กูยังยี่กูยังงงเลยคลิปมึงมึงกูยังสงสัยอยู่คลิปมึงเลยว่ามึงไปถึงสิบเอ็ดสิบสี่คนได้ยังไงวะคนดูสิบสี่คนได้ไงวะ แม่งยังไม่ขึ้นจะตัดเลยเหี้ย ยังเป็นคนดูหลักสิบเป็นไปได้ไงวะยี่มัน
เขาเข้ามาดูไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วเขาออกอย่างยิ้ม
มันเขาอาจจะเปิดคาไว้ก็ได้แล้วมันก็เลื่อนไปเจออะไรเงี้ย มันเนี่ยเรียกว่าการหว่านแหเหี้ย
ใช่เหรอ วันแท้ใช่หรือไม่ก็กูอาจจะโพสใน Facebook ก็ได้นะแบบว่าไม่มีคำไม่มีคำอธิบายไงแบบโพสแปะคลิปไว้แล้วก็ก็ออก <laughs> ไม่ทำเหี้ยอะไร <laughs> แบบว่าใครอยากกดก็กดเข้าไปดู
โอ้โหเหี้ยกูกำลังคิด
เฮ้ยก็ยังก็ยังดีที่มันเทียเก้าเฮ้ยยิ้ม โอ้อาชิทากะ
แบบ โอ้แม่มึงเหรอเหี้ย
ไปยิ้มเราไปซ้ายแล้วกันเถอะ
ว่ากู ตอนตอนนี้กูหลับเหี้ย
ฮะ
ตอนนี้กูหลับเหี้ย
เดี๋ยวรออีกยี่สิบสี่วิยิ้มปืนกูจะโดดเสร็จ
กูกูเปิดกูเปิด Microsoft Teams มาเหี้ยแม่งไอ้นี่เลยเว้ยเหี้ยแม่งแดกเครื่องกูเลยเว้ยเหี้ยแม่งโหลดช้าเลยเหี้ย
อ่ะมึงรออีกประมาณสิบสิบสามวิยิ้มอ๋อตื่นตื่นแล้วเหรอโอ้ยกูกะจะยิงปลุกสักหน่อย
ไปไหน กูมาแล้ว เด็กเหี้ยดิ
ยิงปลุกเออเมื่อกี้กูเล็งไปตรงแบบว่ากาบมึงเลยนะยิ้ม
คนเหี้ย เด็กเหี้ยดีไปซี
ไปเอดิ
นี่แหละเหี้ยเลือลืมค้าง
ฮะ
ดอกแม่ไม่ใช่เหี้ยลืมค้าง
เรือค้าง นูบซีวีฟัก
มาถึงมึงด่าทีวีแล้ว
เยี่ยม ถึง มาถึงก็ด่ากันแล้วเหรอ
ฟักยูฟักยูบิช ชอบไว้เหี้ย
เราควรจะพิมพ์ให้ว่า relax บอกว่าผ่อนคลายผ่อนคลาย
มึงด่ากัน ฟักยูบิช
เกรซีวี leave me alone
ลีเมียโลน นี่มันติดสินบนด้วยติดสินบนด้วย
ปล่อยให้ปล่อยให้กูไปคนเดียว
ติดสินบนด้วยติดสินบนด้วย
เฮ้ย เราจะไปจุด A ที่บอกว่าเยอะในเมื่อเพื่อนไม่น่าจะเข้าจุด A กัน
มึงยิ่งพิมพ์อย่างเงี้ยยิ่งล่อตีนแต่เนี้ยเราไม่อยากไปซีแล้วมันเห็นดีๆอยู่ไหน
มีดีๆสามลำนะแบบเนี้ยเราไปทางไหนเราก็เจอดีๆตลอดเลยยิ้มเฮ้ย阿拉สก้า
เอ๊ะลาก้า
ยิงเลย <laughs> เห็นปุ๊บยิงเลย ไม่ว่ามันจะเลี้ยวออกอะไรก็แล้วแต่ขอให้ยิง เดี๋ยวออกไปแล้วอะเยี่ยม
โอ้ยเหี้ยมันเผื่อเยอะเกิน แม่ง
โอ้
น่าจะเผื่อเบื่อนิดนึงไอ้เหี้ยเพราะว่าแม่งน่าจะเลี้ยวออกแหละไอ้เหี้ยถึงโดนเล็งอ่ะ
นี่โดนด้วยชานโฮสขอร้องละชานโฮส เฮ้ย
ไม่โดนเมื่อกี้อลากา
ยิ้มคิดไงกับชานโฮสมันจอดนิ่งวะ
เผื่อ กูเผื่อแบบลงกลางเรืออะไรเหี้ยใช่ไหม
ยังไงอะ
ไอ้นี่ไงไอ้นั่นอ่ะไอ้กระสุนปืนแต่ว่ามันมันเลี้ยวออกไงเออ
อ๋อ คือมันลงตำแหน่งที่มันควรจะไปเว้ย
ไม่มันเลี้ยวออกใช่มันลงที่ตรงที่กูจะไปแหละแต่มันเลี้ยวออกไงแล้วไอ้ที่เครื่องบินอะไรเต็มหัวกูเลยเนี่ยเดี๋ยว
มึงเพิ่งรู้เหรอมันจะไปบอาอาซาชิโอของเรา เออเฮ้ยตอร์ปิโดบีดมาเยี่ยมโอ้โหเอ็ดเค
ว่ากูควร ว่ากูควรเลี้ยวออกไว้ไม่งั้นกูโดนซันวัวแตกแน่ๆไอ้เหี้ย
แน่นอน มึงควรจะเลี้ยวออกเพราะว่า阿拉斯ก้ามันเลี้ยวเข้ามาแล้วเยี่ยม阿拉斯ก้ามันยิงซิมึงได้นะเยี่ยม
เรือยิงตัวอ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
มันยิงมาแล้ว
ชอนบาสเหรอ
ชามบ้าใช่
ยิงคืนดิ
เพิ่งยิงอะไรกล้าไปอ่ะ
ชอนบาสยิงไม่ได้ยิงไม่ถึงเมียวโคก็ติดเกาะอาราก้าก็หายตัว
เหี้ยผีหลอกไอ้สัส เล่นกับผีอยู่ไม่ได้เล่นกับผีอยู่ไม่ได้
<laughs>
เหี้ยเล่นกับผีอยู่ไม่ได้เล่นกับผีอยู่แน่เลยเหี้ย
อะไรวะเนี่ย ไม่นะ
เปลี่ยนเหี้ยเลยเลยเหี้ย
คิดแต่กระเสะอยู่อยู่หลังเกาะไปยิบ
ใช่อยู่หลังก่อน
เฮ้ย ชอนบาส
อะไรมันวนหัวกูอยู่วะเนี่ย
เครื่องบินไง
เล่นไปลงดันชั้นไปอ่ะ
เป็นไง โอ้โห โดนตั้งนัดหนึ่งได้ยิ้มจาก <laughs> จากจากเก้านัดอะ
สุดยอดไปเลยไอ้สัตว์
แต่มันก็ยังเพนไงเออมันยังไม่ได้ยังได้มาสี่สี่พันสามไงมันก็ยังดีกว่า
รู้ป่ะยัง ยังไม่ได้ยิงใครเลยตอนนี้
ชอนบาสไงยิงไปดิ อ้าว
อะ อันแรกการล่ออาร์เจลมันนี่
อาซาชิโอเราไปแล้วยิ้ม
ปิดไป
<laughs> โดนดีลีทแล้วเออชานโฮสเผาชอนบาสซะชานโฮส
ทะลุ เด้ง เด้งแม่มึงดิ
เออพูดทำไมเดี๋ยวเด้งตามเลยเนี่ย <laughs> โอ้ซาร่าไปต่อใส่มาซามายิบ
เดี๋ยวหลบให้เด็กกันดีไหมเราควรจะเข้าไปจริงเหรอวะกูว่ากูจะเลี้ยวออกไปเลยรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรให้กูยิงเลย
ฮะ ใช่ไงตรงนี้
เฮ้ยกูยังไม่มี damage ขึ้นเลยรู้เปล่า
จริงอะ
เออ
เอา damage จากมาซาซะ แต่ว่า
มันน่าจะโดน
มันต้องโดนเยี่ยมมันต้องโดน
โอ้ย
ฮะ วูดเหรอ
เฮ้ย
เฮ้อ ฮะ
ไอ้เหี้ยเข้าหน้าเข้าหลังเออตลกดีว่ะ
เออโอเคยังก็ก็ยังจะตลกนะ เออเอา เยี่ยม <laughs> ทำไมมันทำไมมันซิวะเฮ้ย
อะไร เอ๊ะไอ้กองข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาอือหือเอาเอามึงมีเรื่องนะเนี่ย <laughs> เอามึงมีเรื่อง <laughs> เอาได้
เอามึงมีเรื่อง เอาไหมเพื่อน เอาไหมเพื่อนเอาไหมอ่ะได้ไหมได้
เอาได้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 
อ่ะได้เอาเอามีเรื่องเหรอ
ได้ไปยิบเปิดเปิดกาไปยิบ
มึงมีเรื่องนะเนี่ย เฮ้ยมีเรื่องเหรอมึงมีเรื่องเหรอไอ้สัสมึงมีเรื่องเหรอ
มึงมีเรื่องใช่ไหม จะเอาใช่ไหม
มึงอยากใช่ไหมเออมึงจะเอาใช่ไหมฮะมึงจะเอาใช่ไหมเอาไว้เลยยิงแม่งเลยไหม
จะเอาใช่ไหม กูจริงจริงๆนะ ฮะเอาให้บรรจงไปได้ไหมไม่ไหวละ <laughs> บังอาจ
เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยดิแม่งไอ้สัสเหี้ยดิ
เอาบังอาจไอ้สัตว์นี่กูยิงไปเต็มๆเลยอ่ะ
อีเด็กเหี้ยดิ
บังอาจไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนกระสุนแหวกไปนะยิงไปแม่งกระสุนแหวกด้วยสัตว์นี่คือเหี้ยเลย
เออเออ ไอ้เหี้ย โอ้ย
ยิงตอนหลังกูมึงยังไม่พิมพ์ sorry มาอีกมึงยังไม่พิมพ์ sorry มาอีกเหรอ
ยังยังยังไม่ sorry อีกไอ้สัตว์นี่
ยังยังยัง ยังไม่ sorry มาอีกนะ
อ้าว โอเคชันโพสสวยเข้าไปทำไมวะน่ะ
เปิดกาวใส่แม่งเลยเปิดกาวใส่แม่งเลยกู new enemy
นิวนิวเอเด
new enemy เอาแตกไปแล้วเหี้ยสรุปหน้าไอ้สัตว์เหี้ย
เรา หน้า เราเราโอเคไส้ไส้ศึกไปแล้วเยี่ยม
โอเคได้เวลาเล่นเอาเหี้ยที่ผ่านเรือเราแตกไปแล้วดีกว่าทีมเรา
เราทำลายไส้ศึกไปแล้วเย็บ
กูยังไม่ได้ยิงใครเลยเพื่อนด้วยเหี้ย
เราเข้าไปไม่ได้คิตาคาเซมันอยู่ในนั้น
จากเกษตรเราก็อยู่ในนั้นไง
โอ้โห ยิบเอ่อมันมีความต่างกันระหว่าง เอช อี A เอช พี กับมันกับฝั่งเรานะ และประเด็นคือก็มีชอนบาสอยู่ด้วยโอ้ โอ้ยกูยิงชอนบาสดีกว่ามั้งเนี่ยเอาติดเกาะอีกมึง เฮ้ยอิฟ
อะไร กู โยโร่อะไรเงี้ย
New target New target
ยังไงก็แพ้เลยกูโยโร่อะไรเงี้ย
โอเค New target เย็บ New target
ที่จากเกษตรนะ
เออ New target ทำไมกระสุนมันบานขนาดนั้นวะ เร็วยิบ New target เนี่ยเอาหายไปแล้ว
หายไปได้
ออกมาแล้วยิบ
หายไปเอาเฮีย
เฮ้ยอย่างน้อยก็
เอาเฮียกูยังไม่ยิงใครจบไอ้เฮียตอนนี้ไม่ได้ยิงเฮียเลยไม่มีเฮียยิงเลย
อ้าว